ครับเดี๋ยวเข้ามาส่งในหมู่บ้านได้เลยครับ
ผมไปส่งแล้วนะครับ
ฮะ ไปส่งแล้วไปส่งที่ไหนครับ
ผมไปส่งที่ป่าช้าครับ
ป่าช้าอ้าว ไอ้น็อต สวยแล้วว่ะ คนที่รับขอให้ผม ไม่ใช่คนแน่นอน
ไม่ใช่
ไปทุกคนออกเถอะเราได้สิ่งสำคัญแล้วไปไปไปน็อต
ไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยน็อตเร็ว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 ออกจากป่าเร็วเร็วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย ไอ้น็อต
เร็วเร็ว
ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์
กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ มองอะไรกูอะ
ไม่รู้เห็นหน้าขี้เหร่ก็เลยอยากมอง
โอ้โหออกจะหล่อ
นะ
วันนี้อยู่กับผม
ในช่อง
ไปในช่องอีกแล้วอยู่กับผมน็อตโน้ตก่อนสิ
อ๋อเลย อ๋อโอเคเอาใหม่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
น็อตโนต
มึงก็น็อตคนเดียวดิกูก็โน้ต
เอาละ อ่ะเอาใหม่
สวัสดีครับ วะ
วันนี้อยู่กับผม
มึงจะหาไปไหนเนี่ยไม่เปิดแล้วนะตรงตัวเนี่ยอ่ะ
โอเค
วันนี้อยู่ผมในช่องแฝดน๊อตโน๊ตเด้งเด้งเช่นเคยนะครับทุกคนนะ
อ๋อ โอเคโอเค
ก็วันนี้เราก็ มีเรื่องมีราวกันนิดหน่อย
เฮ้ย มีเรื่องมีราวราวตากผ้าดิ
ไม่ใช่ก็มีเรื่องมีราวกับมึงตะเกียแหละเปิดไม่เคยได้เลยอะ
อ๋อโอเคโอเค โอเค
ทุกคนก็วันนี้เป็นวันสำคัญของผมสองคนนะครับก็จะมี ของรางวัลจากทาง TikTok จะมาส่งให้เรารู้ไหมเป็นรางวัลอะไรรู้ไหม
รางวัลอะไร
เอ้าเล่นด้วยกันถามกูรางวัลอะไร รางวัลใจส้มครับผมทำ challenge ภารกิจรางวัลใจส้มสำเร็จก็เลยมีรางวัลจากทาง TikTok จะส่ง จากที่ไหนนะ
จากไหนนะเวียดนามเหรอเอ้ยไม่ใช่จีน
จีนเนาะ
เออจากจีน
ใช่ไหมแน่นะ
ใช่ใช่จากจีน
แน่นะวิ
แน่นะ
โอเค ก่อนอื่นก็เราก็เนี่ยแหละมายืนรอดูว่าของมันจะ ถึงตอนไหนนะครับว่าจะถึงกี่โมงแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ากำลังเข้ามานะทุกคนนะ
เฮ้ยโห
ก็เราก็ รอลุ้นรอดูเนี่ยเดี๋ยวกูเดินออกไปดูก่อนเว้ย โอ้ยเมื่อไหร่จะมาถึงวะ ก็รอต่อไปครับทุกคนนะ เฮ้ยน็อต โทรศัพท์ เดี๋ยวกูลองเข้าไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะเพราะว่าเผื่อคนส่งของ จะโทรมาเอาเดี๋ยวรอกูแป๊บนึงนะ
โอเค
โอ้ยน็อต
รอสัก อะไร
รับไม่ทันว่ะ
โอ้โห รับไม่ทันบ่
เดี๋ยวโทรกลับก่อน
โทรดิ
โทรกลับก่อนนะ
เออ
โทรกลับแป๊บนึงนะครับทุกคนนะ
มึงยิ้มเลย
เฮ้ยเสียงโทรคุ้นๆรอรับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทอมปะเนี่ย
อย่าเพิ่งแซว
เอาละ
ให้กูถามก่อนอันนี้เบอร์ใครครับเนี่ย
อ๋อเบอร์คนส่งของครับ
เฮ้ยไอ้น็อต เบอร์คนส่งของจริงด้วยว่ะทุกคน อันนี้ของจาก TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเข้ามาส่งในหมู่บ้านได้เลยครับ
ผมไปส่งแล้วนะครับ
ฮะ ไปส่งแล้วไปส่งที่ไหนครับ
ผมไปส่งที่ป่าช้าครับ
ป่าช้า
ใช่ครับมีผู้หญิงชุดสีขาวรับไว้ครับ
อ้าว ไอ้น็อต
อะไร
สวยแล้วว่ะ
ชิบหาย
ตรงป่าช้าด้วยวะน็อต
เฮ้ยเอาอีก
แล้วมันมีหมู่บ้านที่ไหนล่ะตรงป่าช้าใครรับวะเนี่ยชุดขาวๆด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่กูต้องเข้าป่าช้าอีกแล้วเนอะเนี่ย
น่าจะใช่
เอาแล้วทุกคน <sighs> ของสำคัญซะด้วยเราทิ้งไม่ได้สิทุกคน ภารกิจในวันนี้ครับตามหา รางวัลจาก TikTok ในป่าช้าครับทุกคน เอาไงดีน็อต
ฮะ
โหตอนนี้ก็คือแบบ คืออะไรดี
คือเหมือนเผ็ดอะ เผ็ดหรือเปล่า
ไม่ผิดไม่ผิด
อ๋อคือแบบว่าเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องไปเอาแล้วไง
ใช่ทุกคน
เพราะว่ามีคนรับไว้แล้วด้วยไง
ใครอ่ะ
ก็ไม่รู้ไง ปะเราว่า
แล้วมึงว่าใช่คนไหม อยู่ตรงป่าช้า
ใช่ ใช่เขาไปหาอันนี้หรือเปล่าแบบ กระดูกป่าอะไรเงี้ย
แล้วทำไมสั่นนะ <laughs> เฮ้ยไอ้น็อต มันไม่ใช่ของเขาเขารับได้ไงอ่ะ
เฮ้ยก็ไม่รู้ดิ
เอาแล้วทุกคนโอเคเราจะไม่รีรอแล้วทุกคนเดี๋ยวผมสองคนจะเตรียมตัว เพื่อไป หารางวัลจาก TikTok ในป่าช้าครับทุกคน โอเคครับทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมเตรียมตัวก่อน ไปจุดนัดพบที่ป่าช้ากันเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงทางเข้าป่าช้าแล้วนะครับทุกคนนะ โอ้ย โหเข้ามานี่ ขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ยโห ดูดิน็อต แค่ทางเข้าก็ ทำกันหลอนอีกแล้วครับ โห แล้วป่ามันกว้าง มันลึกน่าดูนะเนี่ยน็อต แล้วเราจะหาตรงไหนเนี่ย เราจะเจอไหมนี่น็อต
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยมันต้องเจอว่ะยังไงมันก็ต้องเจอว่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญด้วยอ่ะ โอเคครับเจ้าป่าเจ้าเขานะครับก็ผมเข้ามาก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับผมแค่ต้องการมาเอาของของผมคืนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวได้ของผมก็จะออกไปแต่โดยดีนะครับ เราว่าเราไม่รอช้าว่ะเดี๋ยวเรา ต้องเข้าไปหาแล้วว่ะ
ไป
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะข้ามก่อน
โอเคไป
โอเคไป เข้าทางนี้เลย ไปไปไปเดินมา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
กระดูก ทุกคน น็อตกระดูกอะไรอ่ะ
จะไปรู้ไหมเล่า เอาเลย
ป่าช้าแล้วกระดูกอะไรล่ะ
ฮะ กระดูกหมาหรือเปล่า
ใช่ไหมน่ะ เหมือนกระดูกคนเลยนะเนี่ย
โอ้โห
หน้าคนชัดๆเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ย หลอนป่ะไปไปไป
แค่ทางเข้าก็เจออะไรแปลกปลอมเลยนะทุกคนนะ ไปน้อยก่อน
เราแยกกันหากันเนาะ
โอเคไปเดี๋ยวเราแยกกันหาเลยเดี๋ยวมึง
ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็เรียกกันนะเว้ย
โอเคโอเค
อย่าหาห่างกันเกินนะเว้ย
โอเคเดี๋ยวมึงเข้าไป ดูแถวๆข้างในหน่อยนะเดี๋ยวกูจะดูริมๆตรงนี้ก่อน
โอเค
โอเคไหมโอเคไปเดินไป
โอเคโอเคไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอ แยกกันค้นหาสักแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าป่ามันใหญ่ไงทุกคนถ้าเกิดหาด้วยกันมันน่าจะนานเจออะ อะไร อะไรวะ อะไร
เฮ้ย
อะไร
มึงจำได้ไหมคนส่งของที่เขาบอกว่า มีผู้หญิงชุดขาวรับอ่ะ
จำได้
เมื่อกี้กูเห็น
เอ้า
แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วกูเห็นเดินเข้าไปข้างใน
เหรอ
ตามไหม
เอาก็ต้องตามดิวะ ของสำคัญเลยนะเว้ย
เพราะว่าคนเสื้อ ขาวเขาไม่ได้ไปแค่ตัวเปล่าเขาถือของเราไปด้วย อ่ะยังไงเราก็ต้องตามไป ไม่ว่ามัน จะน่ากลัวขนาดไหนโอเคน็อต เดี๋ยวเรา ต้องเดินไปด้วยกันนะห้ามแยกนะรอบเนี้ยไปไปไป ไป
เป็นไร ยักใจเลยดิ
มันเยอะ ไปไปไปเฮ้ยโอ้ยเต็มเลย
จะเจอไหมเนี่ย
ต้องเจอดิ
ป่ามันลึกด้วยไงที่สำคัญนด
ยังไงก็ต้องเจอว่ะยังไงต้องเอากลับไปให้ได้ ไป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 ทุกคนครับ ลืม ผมจะเข้าป่าไปลึกแล้วขอ หน่อยนิดนึงขอกำลังใจนิดนึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจด้วย ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ขอให้ผมปลอดภัย ไลค์นี้เพื่อผมสองคนครับไปน็อตไปเราไปหากันไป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  โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เข้ามาลึกแล้วพอสมควรครับแล้วก็ได้มาเจอกับจอมปลวก ดำกับสีน้ำตาลนะครับอยู่ข้างกัน เฮ้ยเฮ้ยน็อต มึงเห็นไหม เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
เห็นอยู่แวบๆหนึ่ง
นั่นน็อตเห็นไหมเห็นไหมกล้องเห็นไหม
เฮ้ย
ชี้น็อตอีกทีนึงเดี๋ยว ดูก่อนเมื่อกี้เห็นไหมกล้องเห็นไหมเห็นนะ
เห็นจังๆเลย
นั่น น็อต
กูเห็น
อยู่เข้าไปเร็วน็อต ใครวะ ใครวะ น็อต เฮ้ย ไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงวะเมื่อกี้เรายังเห็นอยู่เลยโอเคน็อตเข้ามาดูดิเนี่ย ว่างเปล่า
เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหมทุกคน
หรือว่ากล่องจะอยู่แถวๆนี้
เฮ้ย นั่นหลุมอะไรวะเข้าไปดูวะ
ลองไปดูไป
เฮ้ยไอ้น็อต
เฮ้ย ใช่ของเราไหมใช่ของเราไหม
ใช่ป่าวะ ไม่รู้แต่ต้องลองเอาออกมาอ่านดูขออนุญาตหยิบนะครับแล้วเป็นหลุมอะไรวะเนี่ย แล้วมาเลยอยู่ตรงนี้วะ อึ๊บ มีอะไรนะ โอเค อ่านชื่อก่อนนะ ว่าน็อต ใช่ด้วยว่ะ ของเราของเรา อุ้ยไป เราต้องหาทางออกจากป่าเลยทีนี้ เฮ้ย กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหมน็อตซูม
อะไรวะน่ะ เห็นดิ
เอ๊ะวางเรือไปด้วย
เอาไปด้วยดิของสำคัญ
เฮ้ย คนเฮ้ยอยากได้เอ้ยหนึ่ง
ระวัง
คนครับคนครับ เฮ้ย หายไปไหนวะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อนวะ
เฮ้ยโน้ตเอาดีๆนะเว้ย
คนครับ คนเฮ้ย หาย
หาย
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนมานี่ตามนึง รับได้เยอะปะ
โอ้
ชัดเจน ชัดเจนครับทุกคน
งั้นเราก็ต้อง
ต้องอะไร
วิ่ง
ใจเย็น รีบวิ่งไปไหน ชัดเจนครับ คนที่รับ ขอให้ผม ไม่ใช่คนแน่นอน
ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว
ผมว่าผมไม่รอช้าแล้วว่ะ
รีบออกจากป่าเถอะ
รีบออกจากป่าเถอะว่ะไป ไปน็อตไป ไปทุกคนออกเถอะเราได้สิ่งสำคัญแล้วไปน็อต
ไปดิเฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเอาของกูไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยน็อตเร็วเร็วเร็วออกจากป่าเร็วเร็วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเร็ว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 
เฮ้ย ไอ้โน้ต เอ้ยมึงรอกูด้วยดิมึงรอกูด้วย
เร็ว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  เฮ้ยอะไรวะ น็อต
เฮ้ยเฮ้ยยังมา
ตามมา
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย
ของผมครับของผม ตามมาไหมวะน็อต เฮ้ยหายไปแล้ว
น่าจะไม่มีมาแล้ว
ไม่มาแล้วนะไม่ตามมาแล้วนะ โอ้ยเกือบไปแล้วทุกคน เกือบงานเข้า ผมว่าเราเจอเล่นแล้ว คลิปนี้เราเจอของจริงว่ะ โอเค ทุกคน คลิปนี้ผมได้ของแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดที่บ้านนะโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าเมื่อกี้ผมเจออะไร โอเคน็อตเดี๋ยวกลับบ้านกันไปปิดคลิปตรงนี้ก่อนไป โอเคครับทุกคน ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย กลับมาถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัยครับ กว่าจะเอามาได้นี่โอ้เสี่ยงมากทั้งยุงทั้งสัตว์ต่างๆแล้วก็ ผีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับไม่รู้ว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับรางวัลจาก TikTok ที่ผมทำ challenge หัวใจส้มสำเร็จนะครับทุกคนโอเคครับ ปั๊บโอเค ปั๊บ
ต้องลุ้นไปพร้อมๆกันนี่
ลุ้นครับ
พร้อมยัง
พร้อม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 มึงพร้อมไหม
พร้อม
โอเคครับ ยัง ก่อนจะลุ้นกดไลค์กดแชร์ด้วยติดตามด้วยนะคลิปเนี้ยขอสักพันไลค์พอโอเคไหมโอเคไหมทุกคนโอเคน็อตมาซูมไป โอเคครับป๊าวึบโอ้ย
เฮ้ย
วึบ
เฮ้ย
แพ็คอย่างดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวตื่นเต้นมาก ความสำเร็จมันคือความสำเร็จของอีกท่านหนึ่งเลยนะ เขาส่งมาแค่ไหน
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกคนนะ
น็อตดึงโอเค ถึงเวลาแล้วโห ไอ้วะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดู
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรบ้างนะทุกคนดูนี่เอาน็อต
สวยว่ะสวยว่ะ
น็อตช่วยจำหน่อย โอเคโอเค นี่ ขอดูคนเดียวก่อนนะ
อะไร มันคืออะไร
สวยอ่ะ
เหรอ อยากเห็นบ้าง
ยัง
อ๋ออุ้ย น่ารักว่ะ
เป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์น่ารักคน
แล้วก็ คือรางวัลจาก TikTok นั่นแหละทุกคน
ดูดิ
แล้วก็รูปหัวใจนี่ อะไรก็ไม่รู้นี่
โอ้
มันมีข้อความให้อ่านข้างหลังด้วยนะ ข้อความจาก TikTok นี่ creator ถ้าอ่านให้หมดคงไม่หมดอ่านคำว่ายินดีด้วยคุณได้สมาชิกในทีมมากกว่า 10,000 คนแค่นั้นพอนะครับต่อไปนะครับเปิดขั้นต่อไปครับ แผ่นนี้นะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
มี3กล่อง
สามกล่องว่ะดูตั้งแต่กล่องเล็กก่อนไหม
นะเริ่มกล่องเล็กเนาะโอเคทุกคน
เออ
ปั๊บแกะเบาๆแกะเบาๆคืออะไรครับอันแรก
อันแรกคืออะไร
คือนี่ครับรูปมัน นี่ครับ อย่างแรกนะครับที่ได้มานะครับ TikTok ใจดีมากๆน่ารักเนาะรัก TikTok <laughs> มึงรักไหม
รักดิ
ไหนดูหน้าคนรักหน้ารัก TikTok ดิ
นี่ไงรัก TikTok นะครับ
อย่างที่สอง
คืออะไรปะ
ไม่รู้ ไปครับ
เฮ้ยหมวก
อันแรกน่าจะเป็นหมวกนะครับ
หมวกกับอะไรวะ
หมวก เสื้อ เอาไงดีว่ามีทั้งหมวกทั้งเสื้อเฮ้ยหรือจะทำคลิปแจกดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร โอ้หัวใจน่ารักมาก
นี่ ใจ มันเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ารักเหมือนกันนะ
น่ารักเหมือนกัน
โอเคครับเอาวางก่อนวางเลอะๆแบบนี้แหละ โหอันนี้หนัก
หนักละ
อันนี้หนักมากลองยกดู
ไหนดู โอ้ยหนักจริงหนักจริง
หนักมากอันนี้หนักกล่องเล็กแต่หนักมากแต่วางไว้ก่อนอันนี้ดูเหมือนสำคัญมากอันนี้ ไม่รู้อะไรนะเป็นกล่องสีชมพู
ไหนลองแกะดิ
ลองเปิดดูก่อน เป็น เหมือนปากกาหรือเปล่านี่ทุกคนไม่รู้ว่าอะไรนะเราต้อง เอามาลองดูที่หลังนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับ คืออะไรอุ้ยเดี๋ยวมัน
กระเป๋า
กระเป๋าอะ
เนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะมันต้องแกะมาดูอ่ะแต่ยังไม่อยากแกะหรอก เดี๋ยวมีคลิปย่อยให้ดูที่หลัง ต่อไปนี่ครับไฮไลท์สำคัญของเรานะครับ
นี่คืออะไรวะ
ทุกคนพร้อมไหมสำหรับกล่องนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โคตรสวยเลยเนาะ
มันคืออะไรอ่ะ
ทุกคนครับ นี่ครับสิ่งที่ผมได้มา นี่ครับ
ระวัง
นี่ครับ โล่ใจส้ม TikTok ไลท์แฝดน๊อตโน๊ตเด้งเด้ง
นี่นะทุกคน
ทุกคนดู สวยมาก ไม่มีทุกคน ไม่ได้โล่ทอง TikTok มานะเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม
ทุกคนนะ
TikTok ผมด้วยเด้อทั้ง YouTube ทั้ง TikTok แหละขอบคุณทุกคนเลยที่ support ผมสองคนคลิปนี้ก็คง เสียงอะไรวะ ใครตกบ้าน โหเสี่ยงไปเอามันคืนมาคุ้มค่าจริงๆโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
จริงๆ
กดติดตามคลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืม
กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
คลิปหน้าว่ากันใหม่นะส่วนของที่เหลือผมจะแจกหรือจะทำคลิปอะไรให้ดูรอติดตามคลิปสั้นเอาเด้อโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย